คำทำนายท่านที่เกิดปีมะเส็ง ท่านที่เกิดปีมะเส็งหรือปีงู ธาตุไฟสันสา ชาติกำเนิดเป็นมนุษย์ผู้ชาย ได้เมื่อพระพุทธลิทัตลาพระมารดา จากเมืองนาคมา จำศีลอยู่ที่จอมปลวก มิ่งขวัญอยู่ที่ต้นโพ หรือต้นไฮ หญิงชายใดที่เกิดปีมะเส็ง จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่ฮักของหมู่เพื่อนญาติพี่น้อง คนเกิดปีนี้เป็นคนที่มีพริบไหวดี มีความเฉลียวฉลาด มุ่งมั่นอดทน ใจแข็งเด็ดเดี่ยว มักสันโดษ เป็นคนเอาการเอางาน คิดจะทำสิ่งใด ก็จะเฮ็ดจนบรรลุเป้าหมาย บุคลิกภายนอกเบิ่งคือเย่อหยิ่ง เว้าจาบ่ค่อยระวังปาก บ่มักเข้าสังคม มักความสงบ คนเกิดปีนี้เป็นคนขี้น้อยใจ เครียดง่ายเศร้าไว เป็นคนมีเสน่ห์ คนปีงูเมื่อมีความฮัก มักโรแมนติก อ่อนโยน มักจะดูแล เอาใจใส่ คนฮักเป็นอย่างดี ในวัยเด็กมักจะลำบาก วัยกลางคนชีวิตจะดีขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายมักจะมีปมในชีวิต ถ้าเป็นผู้หญิงจะอาภัพฮัก มักในเรื่องของกามารมณ์ เป็นคนหูเบา มักเชื่อคารมคำเว้าของผู้ชายง่ายๆ คนปีงูทำงานได้หลากหลาย เพราะฉลาดและมีความทะเยอทะยาน ผู้ชายที่เกิดปีมะเส็ง จะมีนิสัยใจร้อน วุ่นวาย ทำราชการดี ทำการค้าขายพอประมาณ แต่ผู้ชายที่เกิดปีนี้จะได้คู่ครองดี ปีมะเส็ง พระศุกร์เป็นปาก มักเว้าจาพาที มักเว้าโม้โอ้อวดถึงความมั่งมี เป็นชายจะเจ้าชู้ เป็นผู้หญิงมักอาภัพคู่ครอง พระอาทิตย์เป็นใจ ใจร้อนรน อารมณ์รุนแรง มักฮ้ายโดยบ่มีเหตุผล ฮ้ายง่ายเศร้าไว พระพุธเป็นที่นั่ง มักในเรื่องของกามารมณ์ เป็นผู้ชายมักผิดลูกเมีย บ่ค่อยคำนึงถึงศีลธรรม พระเสาร์และพระจันทร์เป็นมือ ทำงานว่องไว และเฮ็ดงานได้ดี ผู้ชายมักจะปากเว้ามือถึง เป็นคนมีเสน่ห์ ส่วนผู้หญิงที่เกิดปีนี้ มักใจง่าย เชื่อคารมชายโดยขาดเหตุผล พระอังคารและพฤหัสเป็นเท้า เกิดถิ่นนี้มักได้ดีถิ่นอื่น ท่านที่เกิดปีมะเส็ง หากเกิดในเวลากลางคืนบ่ค่อยดี จะเมื่อยกาย ลำบากใจ เพราะทำมาหาเลี้ยงชีพ ถ้าเกิดเวลากลางเว็นแม่นดี แต่ญาติพี่น้องมักจะนำเรื่องมาให้เจ็บหัว คำทำนายตามวันเกิดคนที่เกิดปีมะเส็ง ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นงูไฟไหม้ หนีลงน้ำ เป็นคนที่ทำคุณคนบ่ขึ้น มักถูกคนอื่นเอาเปรียบเสมอ แต่เป็นคนสติดี เว้าจามีเหตุผล ในช่วงวัยเด็ก มักจะลำบากกากกำทางด้านที่อยู่อาศัย วัยกลางคนมักจะมั่งมี ท่านที่เกิดวันจันทร์ เป็นงูปากน้อย เป็นคนอารมณ์ดี สนุกสนาน จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจากคนใกล้ตัว ท่านที่เกิดในวันอังคาร เป็นงูเหลือม ออกหากิน มักจะมีปัญหาในการประกอบอาชีพ มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เกิดถิ่นนี้ได้ดีถิ่นอื่น ท่านที่เกิดวันพุธ เป็นงูสาธารณะ มักจะช่วยเหลือหมู่เพื่อน จนเฮ็ดให้ตัวเองเดือดร้อน คนเกิดวันนี้ จิตใจดี แต่มีความเจ้าชู้ เติบใหญ่ถึงวัยชราจะได้ดีมีทรัพย์มหาศาล ท่านที่เกิดวันพฤหัส เป็นงูอารักษ์ อยู่เฝ้าขุมทรัพย์ เป็นคนรูปร่างดี มีคนชื่นชม มีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงกันข้าม จะมีความสุข บั้นปลายชีวิต จะมีทรัพย์สิน มหาศาล ท่านที่เกิดวันศุกร์ เป็นงูเทวดาเลี้ยง มีจิตใจ โอบเอื้ออารี รับราชการจะได้ดี มีโอกาสเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง คนเกิดวันนี้ เชื่อในเรื่องโชคลางของขลัง สิ่งลี้ลับ ที่ตาแนมบ่เห็น ท่านที่เกิดวันเสาร์ เป็นงูหลิ้นชู้ เป็นคนเจ้าชู้หลายใจ เป็นชายจะมีเมียหลาย ถ้าเป็นหญิงมักจะมีผัวหลายคน เป็นคนใจกว้างและมีเพื่อนสหายหลายเป็นพิเศษ บั้นปลายชีวิตจะได้ดีมีสุข คำทำนายตามลักษณะเดือนเกิดของปีมะเส็ง ท่านที่เกิดปีมะเส็ง เดือนห้า เดือนหก และเดือนเจ็ด เป็นงูตาลาน ธาตุไฟ เป็นคนใจบุญ ทำราชการเสมอตัว เป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริง สนุกสนาน และมักงานที่เป็นอิสระ ทำไร่นาฮั้วสวน ค้าขายพอประมาณ หากค้าขาย ทำธุรกิจดี ซื้อง่ายขายคล่อง คนที่เกิดปีมะเส็ง เดือนแปด เดือนเก้า และเดือนสิบ เป็นงูกระด้าง ธาตุไม้ขนสุม เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง จิตใจหนักแน่น บ่มักขอความช่วยเหลือจากไผ มีสติปัญญาดี ทำราชการพอปานกลาง ทำไร่นาฮั้วสวน ค้าขายดี ท่านที่เกิดปีมะเส็ง เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง และเดือนหนึ่ง เป็นงูดิน ธาตุไฟในหิน เป็นคนใจบุญ มีบุญวาสนาดี ทำราชการ จะมีโอกาส หับโชคหับลาภ มีทางก้าวหน้า เป็นใหญ่ไผสูง ทำไร่นาฮั้วสวน และค้าขายดี ท่านที่เกิดเดือนสอง เดือนสาม และเดือนสี่ เป็นงูเหลือม ธาตุไฟในแก้ว เป็นคนใจบุญ จะมีโชคลาภในการเดินทาง ทำราชการ จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ทำไร่นาฮั้วสวน ก็มีผลกำไรดี ปีที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดปีมะเส็ง ได้แก่ปีฉลู จะช่วยส่งเสริมด้านการเงิน ทรัพย์สมบัติ และปีระกาส่งเสริมด้านความเจริญก้าวหน้า และความมั่นคงในชีวิต ปีจอส่งเสริมทางด้านสติปัญญา และส่งเสริมริเริ่มในการทำสิ่งใหม่ๆ และปีที่บ่ถูกโฉลก ได้แก่ปีกุน มักจะมีปัญหา ปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง อยู่ด้วยกันยิ่งพาให้ชีวิตตกต่ำ วิธีแก้ จะต้องใส่บาตร ทำบุญสร้างกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้เป็นคำทำนายของคนเกิดปีมะเส็ง ดวงชะตา วาสนา เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ท่านสามารถรับฟังเพื่อเป็นตัวเลือกแนวทาง หรือจะรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบใจผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง